สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 10 แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเช้านี้โมกขาวนะคะ หน้าบ้านแอดเมย์ออกดอกสวยงามแล้วก็หอมหอมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เช้านี้ก็เตรียมนะคะ เมย์ก็เตรียมตัวที่จะออกไปปั่นออกกำลังกายยามเช้าเพื่อสุขภาพด้วยกันหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ เสียง <laughs> เมื่อคืนเสียงไม่มีนะคะ ปวดฟันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ ก็เช้านี้แอดเมย์ อยากทานโจ๊กนะคะ เดี๋ยวปั่นจักรยานออกไป ซื้อโจ๊กทานกันหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็มีโจ๊ก โจ๊กบางกอกอร่อยนะคะ ก็ไปนะคะ พอปั่นรีแลกซ์ สักหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็ ออกไปซื้อโจ๊กทานหน้าหมู่บ้านด้วยกัน ก็ออกสายนิดนึงเพราะว่า รถเยอะนะคะ ก็รอให้แบบ วันนี้เมย์ไม่ได้ไป ไกลๆก็ยัง ปวดฟันนอนไม่หลับเลย แล้วก็ แพ้ภูมิแพ้ อากาศเริ่มเย็นนะคะ ก็ภูมิแพ้ก็ มาด้วยนะคะ ก็คือมันจะไอเนาะไอแห้งๆ ก็ทานยา คล้ายๆอาการเป็นหวัดแต่ไม่เป็นดูนะคะ ความมักง่ายของคนนะคะ ความมักง่ายของคนวงเวียนมีไม่วนนะคะ ก็มาตัดหน้าแอดเมย์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ ไม่มีมารยาทมากๆเลยนะคะ แย่เนาะ ลูกชายบอกว่าแม่ไปหาหมอไหม ก็มันปวดแล้วเราไปตอนนี้ก็ได้แต่ยาแก้อักเสบมาเนาะเมย์ขี้เกียจไปนั่งคอยหมอเป็นครึ่งวันนะคะ ก็เดี๋ยวทานยาเองแล้วก็ รอให้หายปวดนิดนึงก็คิดว่าน่าจะเป็น กลางๆสัปดาห์ ให้ภูมิแพ้แบบมันเข้าที่ก่อนเนาะค่อยยังชั่วไอก่อน <laughs> ไปทำฟันแล้วไอคงไม่สะดวกเนาะ เสียงแห้งนะคะ ไอแห้งไอแห้งๆเสียงก็จะแห้งตอนช่วงเช้า มันช่วงเช้ามันก็เหมือนจะมีอาการแบบเสียงแห้งเดี๋ยวพอ สายๆก็กลับมา ก็ ชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ ขึ้นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเพราะบ้านนี้เป็นบ้านแบบรกร้างเนาะ บ้านเดี่ยวไม่รู้เจ้าของอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยขึ้นเองนะ ดอกสีส้มๆนะคะ ก็เป็นบ้านร้างบ้านเดี่ยวร้างนะคะ ก็ไม่รู้เจ้าของอยู่ที่ไหนเนาะ ล้มหายตายจากแล้วก็ลูกๆหลานๆนะไม่รู้หรือเปล่าว่า <laughs> มีบ้านอยู่ที่นี่เนาะเพราะตั้งแต่เมย์มาก็ไม่เจอเลยนะคะไม่เจอเจ้าของ ก็มาอยู่ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ละ46เนาะที่มาซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้นะคะ ตั้งแต่ปี46วันนี้ไม่ได้ adventure ออกนอก ทุ่งนานะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปหา โจ๊กทาน ด้านหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็จะปั่นรอบๆรอบเล็กๆในหมู่บ้านก่อนนะคะคงไม่ได้เข้าทุกซอยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไป ซื้อโจ๊กมาทานยาแก้ปวดก่อนเนาะ กินยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อ ลูกชายบอกว่าแม่จะรอไปวันพุธเหรอจะไปหาหมอ กระดูกด้วยหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าไม่หาแล้วค่ะหมอกระดูก เจอหมอที่เคยรักษาตั้งแต่เมย์ ยังทำงานอยู่ <laughs> แล้วก็เราเปลี่ยนวันไปหาเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าแก อยู่วันไหนก็ตอนนี้รู้แล้วว่าแกอยู่วันพุธ ฉีดยาเข็มเดียวนะคะจากวัน ก่อนที่เมย์จะกลับไปดูแม่ที่อ่างทองนะตอนนี้ ยังไม่มีอาการปวดเลยหรือว่าเรายังแบบไม่ได้ไป ยกอะไรของหนักๆเนาะเพราะช่วงหลังนี้แม่ก็ ไม่ต้องแบบอุ้มไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่า หัดเดินได้แล้วเนาะ ก็แค่พยุงแกแล้วก็ แกก็ลุกได้แล้วเนาะเมื่อก่อนนี้ต้องอุ้มต้องอะไรกันนะคะ ก็ ใช้แรงแขนเนาะ แล้วก็ยกนู่นยกนี่ดูนะคะนก <laughs> นกบินนะคะ ธรรมชาตินะคะยามเช้าในหมู่บ้านเรา บ้านเอ็ดเมย์นะคะเพื่อนๆจ๋า ซูมยาวๆนะคะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นสดชื่นนะคะก็เสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติยามเช้านะ ตอนเช้าขนาดหน้าบ้านเอ็ดเมย์อยู่ติดถนนนะคะ เสียงนกนะคะร้องกันแบบ กระเซ็งกระแซ่นกกระจิบนกกระจาบนกกระจอก <laughs> ก็ออกหากินกันนะคะสรรพสัตว์น้อยใหญ่แม้กระทั่งแบบ ผู้คนเนาะ ขนสัตว์สิ่งของก็ เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดิ้นรน ออกทำมาหากินกันเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ วงเวียนสองชีวิตนะคะ ก็ดีแล้วนะคะ ที่อาการปวดแขนมันแบบหายไป เพราะว่า <laughs> แต่ปวดทั้งแขนนี่ปวดทั้งฟันนี่โอ้ ปวดฟันนะทรมาน เมย์ไม่เคยเป็นมานานแล้วนะคะฟัน สึกมันก็ไปตามอายุเนาะ ตอนแรกเราคิดว่าเราปวดฟันที่มันเราอุดไว้แล้วก็มันหลุดนะคะแต่กลายเป็นว่าปวด ฟันที่คนละซี่กันนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปให้หมอดูนะ เราเขาไม่โยกด้วยแต่มันปวดอ่ะไม่โยกไม่อะไรนะคะ เป็นฟันกรามด้วยปวดทรมานเนาะ มันไม่โยกไม่อะไรแล้วมันจะถอนได้ไหมเนี่ย นอนไม่หลับปวดปวดอย่างนี้เนาะเราก็เป็นอากาศเย็นด้วยมันก็ยิ่งปวด เมย์อยากแบบให้ร่างกายแบบแข็งแรง ช่วงนี้นอนไม่หลับเพราะว่าเรา มีโปรนะคะมีโปรที่จะไปบริจาคเลือดด้วยนะคะ ก็อยากทำก่อนสิ้นปีก่อนวันเกิดก่อนปีใหม่เนาะ ก็เปลี่ยนถ่ายเลือด <laughs> น้องเหมียว น้องเหมียวว้าย บริจาคให้คนอื่นใช้งานบ้างนะคะ ก็อายุมากแต่ว่าเลือดยังใช้ได้ดีนะคะแอดเมย์ก็บริจาคทุกปีนะคะ ปีละครั้งสองครั้งแล้วแต่โอกาสจำหน่วยนะคะแล้วแต่ ก็ต้องได้บริจาค ก็ทำบุญนะคะทำบุญ เราไม่ได้มีปัจจัยเยอะแยะเหมือนคนอื่นเนาะเราก็ ใช้ตรงส่วนที่เรามีให้เป็นประโยชน์นะคะไม้สวยนะคะซอยนี้ ว้าย วันนี้ดีนะคะแดดไม่แรงมากนะคะแดดไม่แรงมาก พอ ซอยนี้มีบริษัทเยอะนะคะซอยนี้ ซอยด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ไม่แน่แม่อาจจะปั่นออกไปด้านหน้าเลยนะคะ อาจจะไม่วกครบทุกซอยนะคะวันนี้ จะปั่นไปถึงร้านโจ๊กเลยนะคะ ไปชม ร้านโจ๊กบางกอกกันนะคะ เครื่องเยอะนะคะ โจ๊กบางกอกอร่อยด้วยนะคะ ด้านหน้าหมู่บ้านแอดเมย์ นี่ร้านขายของเยอะกว่าคนนะคะ ยิ่งกลางวันยิ่งเงียบมากเลยหมู่บ้านแอดเมย์นะคะ ไปทำงานกันหมดนะคะ เสียงแห้งนะคะ เทสเสียงจะเทสเสียงหน่อยเสียงแห้งเสียงไม่ออกเลยวันนี้ ไปนะคะ เดี๋ยวเราออกกันที่ซอยตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ออกไปหาอะไรทานด้านหน้ากัน วันนี้ก็ เป้าหมายอยู่โจ๊กบางกอกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม้นะคะ ชมบรรยากาศนี่นะคะสองข้างทางไปด้วยกัน สนามกีฬาอเนกประสงค์ในหมู่บ้านเรานะคะ ก็ไว้ทำการแข่งขันกระชับมิตรนะคะ หมู่บ้านใกล้เคียงแล้วก็ภายในหมู่บ้านนะคะ ก็จัดประชุมเล็กๆน้อยๆภายในหมู่บ้านก็จะมีศาลาอเนกประสงค์นะคะ มีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ ตรงนี้ เราก็จะ โฉบไปดูจักหน่อยแน่นี่ก็จะมีสนาม น่าจะมีไม่ตะกร้อก็แบบ เป็นแบดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะกำลังตีเส้นอยู่ ก็เป็นกิจกรรมในหมู่บ้านนะคะนี่นะคะ จุดออกกำลังกายนะคะสนามกีฬา ประจำหมู่บ้านของเรานะคะ ก็บ้านไหนที่ไม่มีที่จอดรถนะคะ ก็สามารถนำมาจอดในลานนี้ได้นะคะก็อเนกประสงค์ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋า อเนกประสงค์ทุกอย่าง นี่นะคะ ไม่ทราบว่าจะเป็นตะกร้อหรือวอลเลย์บอลหรือว่าเป็นอะไรนะคะกำลังตีเส้นอยู่ ไป ออกไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะไปด้านหลังหมู่บ้านดีกว่านะคะ ด้านหน้าเมย์ยัง กลัวรถแต่เงียบแล้วแหละนะเงียบแล้วค่ะ คนออกไปทำงานกันเยอะแล้ว ก็ส่วนใหญ่เมย์จะปั่นออกด้านหลัง หมู่บ้านนะคะ ก็ปลอดภัยดี <laughs> นกนะคะ บินตัดหน้าหอพักนะคะ ย่านนี้หอพักเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ <sighs> ไปจ้ะ ก็ปีนี้เศรษฐกิจแย่เนาะบ่นกันทุกคนเลย ก็อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายดูกระแสเศรษฐกิจนะคะดู การเมือง รุ่นใหม่ดูก่อนนะคะ หลังจากที่ มืดมาเป็นเวลา 7-8 ปีแล้วเนาะ นี่นะคะเริ่มตัดเริ่ม ถากถางพื้นที่รอบๆบ้างแล้วนะคะ ก็อาจจะมีอะไรดีๆขึ้นมาบ้างนะคะนี่ เริ่มเลาะแล้วนะคะเริ่มเลาะ พื้นที่ว่างเปล่าอย่างเยอะนะคะด้านหลังด้านข้างนะด้านข้าง ส่วนด้านข้างนะคะ นี่ท้องฟ้าไม่ร้อนไม่ร้อนไม่มืดไม่อะไรนะคะกำลังดีนะคะบรรยากาศกำลังแบบ work เลย ในการที่จะออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ บอกขายบ้านนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะคะหมูตุ๋นเมย์เคยมานั่งทาน ก็เจ้าของเป็นผู้ชายขายคนเดียวนะคะมีลูกจ้างหนึ่งคน บอกขายบ้าน รำคาญนะคะเสียงเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็มา <coughs> ไปจ้ะ ก็ หันมาถึงด้านหน้าแล้วนะคะถ้าเป็นซอยเมนกลางรถจะเยอะนะคะ นี่ก็เลือกมาเลาะมาอาศัยด้านในนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะก็เป็นโรงเรียนวิภารัตน์นะคะของเด็กเล็กนะคะอนุบาลวิภารัตน์ ก็ลูกหลาน คนในหมู่บ้านแล้วก็ นอกหมู่บ้าน ก็มาเรียนกันนะคะ ก็เป็นโรงเรียนที่สอนภาษานะคะ มี ครูชาวต่างชาตินะคะ มาสอนด้วย นี่นะคะ ด้านหน้าเลย วันนี้เมย์ก็ ปั่นออกมาด้านหน้าเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะมุ่งหน้าไปหาโจ๊กทานกันนะคะ อย่ากำลังจะจดจะจ่อรถเยอะมากมาย อันนา นี่ค่ะเพื่อนๆออกมา ด้านหน้าถนนเลยนะคะ ต้องค่อยๆไป นะคะ ว้าว ร้านทองก็มีนะคะที่นี่ร้านทองมี2ร้านเลยนะคะในหมู่บ้านแอดเมย์ ข่าวก็จะเจ้าแจ๊กเจ้าแจนิดหนึ่งนะคะด้านหน้าร้านอาหารก็เยอะ ก็ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยว้าว ว้าว มันสั้นแล้ว ไอ้จ๋า นี่ ปั่นออกมาด้านหน้าของถนนเลยนะคะเช้าวันนี้ ก็นู่นนะคะเห็นป้ายแล้วนะคะโจ๊กบางกอกนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า แต่เมย์ก็จะ มีทั้งโจ๊กทั้ง <laughs> นี่แอดเมย์ปั่นมาซื้อร้านอาหารสัตว์นะคะเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็นู่นร้านข้าวมันไก่เรวดีนะคะ จอดที่หน้าร้านโจ๊กบางกอกเลยนะคะอันนี้ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปซื้อโจ๊กกันนะคะแล้วก็มีเครื่องสังฆทานโอเคนะคะเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ปั่นมาหาอะไรทานกันที่ด้านนอกหน้าหมู่บ้านนะคะตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะโจ๊กบางกอกนะคะก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายจ้า